ดีครับนั่น
ดีครับน่ารักกันมากน่ารักกันมาก อืมครูมาสบายดีไหมครับ
สบายไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูตุลอีกหนึ่งรอบนะครับจากรอบที่แล้ว
แบบ
โอ้สวัสดีคุณครูปลายด้วยสวัสดีคุณครูเก๋นะครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวพี่จะแคปหน้าจอ หนึ่ง
ครูอู้ครูอุ้มแคปหน้าจอให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค พอดีทางทีมงานหลังบ้านอยากได้รูปครับพอดีเห็นเด็กเยอะตั้งใจเรียน เห็นว่าอะไรพอสิ้นเทอมนี้จะมีรางวัลให้อะไรสักอย่างเนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ได้เลย
แต่ว่าเป็นแบบ
แน่เห็นไหมเขาบอกว่าตั้งใจเรียนเขาจะมีรางวัลให้เห็นเปล่า
ไปเรียนคนดูครับ
อ๋อสวัสดีผู้ปกครองด้วยนะครับ
เออมาเรียนเร็ว
ชื่ออะไรนะ
ครับ
จิน อ๋อสวัสดีคุณแม่จินด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นการเรียนออนไลน์กับครูตุลอีกครั้งหนึ่งจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนเรื่อง อะไรมากับฝน
สวัสดีครับ
ก็ จะมีเชื้อโรคมีหวัด มีการที่ทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยครูตุลตั้งใจจะมาบอกว่าจริงๆแล้วจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมันมีของดีอยู่ที่เป็นผลไม้ขึ้นชื่อเนาะแล้วก็เป็นผลไม้ที่ปลูกกันมากสามารถหารับประทานได้ง่ายและมีประโยชน์วันนี้คุณครูตุ่นเนี่ยมีกิจกรรมเล็กๆมาให้เด็กๆได้เรียนกันด้วยนะครับเป็นเกมสั้นๆง่ายๆทายผลไม้แล้วก็ครูตุ่นก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมเนาะว่าประโยชน์ของผลไม้คืออะไรอ๋อสวัสดีคุณครูสุคนธาด้วยนะครับ เข้ามาแล้วแล้วก็สวัสดีคุณครูเก๋ด้วย เดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆเรากำลังทยอยมา ถ้ามีผู้ปกครองท่านใดหรือคุณครูท่านใดอยาก เรียนรู้เรื่องไหนก็สามารถ สามารถสามารถทำไงได้บ้างเอ่ย อืมถ้า อ๋อผู้ปกครองที่ไม่ได้เข้าวันนี้ก็ดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องไหนอยากเรียนเรื่องอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับติดต่อคุณครูได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ Chat หรือว่าในคอมเมนต์ใน YouTube ก็ตามเนาะ โอ้บ้านแหลมเด็กเยอะจังเลย เสียงได้ยินชัดเจนนะครับ
ครับครับ เอ่อ
โอเค อ่ะเดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับแบบ หันหน้ามองคุณครูเสร็จคุณครูก็จะสอนเฟิร์สต้องตั้งใจเรียนนะ
ก็เราจะมี อัปโหลดให้ทาง YouTube นะครับสำหรับผู้ปกครองที่ไม่ได้มาเรียนกันในช่วงนี้อาจจะติดภารกิจติดภาระ หรือว่าไม่สะดวกในช่วงเวลานี้เรามีย้อนหลังให้ดูใน YouTube นะครับ ก็เดี๋ยว คุณครูฟิล์มเดี๋ยวพอเรียนกันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเปิดลิงก์ให้ดูสักนิดนึงเรามีย้อนหลังให้ในนั้นนะครับ โอ้อย่าเพิ่งเครียดลูกอย่าเพิ่งเครียดวันนี้เรื่องง่ายๆวันนี้เรื่องง่ายๆเรื่องสนุกสนาน ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยว สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีเดี๋ยวคุณครูตุ่มจะเริ่มสอนนะครับขอเวลาอีกสองนาทีให้เพื่อนๆทยอยกันเข้ามานิดนึงนะครับ ผู้ปกครองบางท่านนักเรียนบางคนอาจจะ ช้าอยู่ เอออาจจะยังไม่สะดวกเข้ากำลังทยอยเข้าอะไรอย่างนี้ อาจจะมีปัญหาอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างเราสามารถเราสามารถใช่ใช่เราสามารถรอกันได้ อ่าเดี๋ยว ตอนนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับว้าคุณครูรัฐธรรมนูญแดงชำสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับผม
แกะแล้วนี่
ยินดีต้อนรับนะครับคุณครูรัฐธรรมนูญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครูธรของเราก็มานะวันนี้ โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยอ่าตอนนี้แปดนาทีแล้วเหลือหนึ่งนาที
เนี่ยครูทร
เหลืออีกหนึ่งนาทีเหลืออีกหนึ่ง
บอกครูทรสิ
คุณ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 ครับสวัสดีครับ
เออครูธรมี เอฟ ซี ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนสวัสดีครับซีนะคุณสวัสดีครับเอาวางก่อนอ่ะ
ออนไลน์ก่อน กุตุนสอน
สวัสดีคร
ทำดีดิ
สวัสดีครับ
ับ ครูธรมีเอฟซีด้วย
ครับลูกครับ
น่ารักจังเลย
เอา เอาแก้วไปเก็บแล้วไปนั่งข้างน้องสกาย
ลูกๆของเราน่ารักกันทุกคนเลยนะครับเนี่ย
เอาของแม่ของใช้บ้านแม่มาเล่นพังหมดเลย
อ่า
ใช่ไหม อุ้ย
เปิด โอเค Roger that
อุ้ย
อ๋อน้องเฟิร์สแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวรอเพื่อนๆกันสักนิดนึงนะครับน้องเฟิร์ส
ค่ะ ค่ะ
โอ้น้องเฟิร์สกำลังหิวเลยแล้ววันนี้ครูตุ่นสอนเรื่องผลไม้ด้วยจะหิวใหญ่ไหมครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนนิดเดียวนิดเดียวไม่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 ยากไม่ยากลูกไม่ยาก แต่ว่าอยากให้เรียนรู้ไว้ว่าผลไม้ใกล้ตัวเรามีคุณประโยชน์มากกว่าที่เราคิดเนาะ
อืม
อ่ะเก้านาทีแล้วเดี๋ยวครูตุ่นขออนุญาต นำเสนอเลยแล้วกันนะครับก็วันนี้ที่ เอางี้จริงเหรอ เขาจะไม่เขาจะเห็นแบบเราไหมถามกร ชัวร์หรือเปล่าเพราะว่าเหมือนผมทำแล้วมันจะเห็นอีกแบบหนึ่ง ใช่ใช่มันต้องนำเสนอก่อนแล้วค่อยกดแชร์ไปที่นำเสนออีกทีหนึ่ง
Recording in progress.
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่
ก่อนแล้วค่อยแชร์ใช่ไหมครับ
อื ม
อืม แล้วก็กดเป็น
สาม
เดี๋ยว
อ้าวกลับมาแล้ว ครูตุ่นกลับมาแล้ว
ครูตุลกลับมาแล้ว
อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
ผลไม้ ผลไม้บ้านเรานะครับของจังหวัด เพชรบุรีวันนี้เป็นคุณครูธนพลชีวประภัยนะครับหรือคุณครูตุ่น นักกายภาพบำบัดประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องผลไม้บ้านเรากันก่อนอื่นเลยเราไปดูกติกาการเล่นเกมของเราวันนี้ก่อน กระดิกไหมกระดิกไหมครับก่อน อ่าเอ้ยกลับไปกลับไปกลับไปอ่ากติกาของเกมวันนี้นะครับครูตุ่นจะมีรูปขึ้นมาให้ แล้วก็จะมีตัวเลือกให้น้องๆนักเรียนได้เลือกกันนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวเลือกมีอะไรบ้างผลไม้ที่เห็นคืออะไรและเดี๋ยว คุณครูตุ่นจะให้เวลา ห้าวินาทีในการเลือกตอบนะครับ อ่ะสไลด์ถัดไปเรามาดูกันดีกว่าว่ารูปมีอะไรบ้างผลไม้อะไรกันนะ
มีคนใบคนใบตอบ
นี่ อ้าวมีเสียงมาแล้วนะครับชมพู่จะใช่หรือเปล่า หรือจะเป็นกล้วยหรือจะเป็นมะม่วง คำตอบของเราก็คือชมพู่นะครับซึ่งชมพู่ในรูปเนี่ยที่ครูตุ่นตั้งใจเอามาเนี่ยเป็นพันธุ์เพชรสายรุ้งนะครับซึ่งเป็นชมพู่ที่ที่เป็นผลไม้ที่มีทั้งวิตามินซีวิตามินเอแล้วก็วิตามินอ ีด้วยอู้อู้เร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อย อ่าช่วยเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันและลดความรุนแรงของโรคหวัดจำได้ไหมครับว่าครั้งที่แล้วที่เราเรียนไป ฝนเนี่ยจะพาหวัดมาให้เราการรับประทานชมพู่สม่ำเสมอเนี่ย ก็ หวัดของเราเนี่ยไม่รุนแรงเนาะ ไหนไหนมีใครตอบถูกมั่ง
เฮ้ยอย่าหัวเราะดัง
มีใครตอบถูกมั่งครับโอ้เก่งกันจังเลยตอบถูกกันหลายคนเลยเนาะ โอเคแล้วไปดูรูปภาพต่อไปกันดีกว่า
ต่อไปมาแล้วเฟิร์ส
อันนี้อันนี้อะไรวะ ผลไม้อะไรกันนะ
ละมุดละมุด
ผลไม้อะไรกันนะอุ้ยมีเสียงละมุดมาหนึ่งคน คนที่ดูย้อนหลังสามารถเล่นไปร่วมกันได้เลยนะครับเป็นส้มหรือเปล่านะหรือจะเป็นฝรั่งเอ๊เป็นอะไรกันนะเป็นอะไรกันนะ ติ๊กตักติ๊กตอกอ้าวเดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมกัน คำตอบก็คือละมุดนั่นเองซึ่งละมุดเนี่ยครับอุดมไปด้วยแร่ธาตุอาหารจำเป็นอย่างเช่นธาตุเหล็กฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมโฟเลตไนอาซินแคลเซียมโปรตีนไฟเบอร์รวมถึงวิตามินซีและ เอ ด้วยนอกจากจะมีประโยชน์มีวิตามินเยอะแล้วยังช่วยแก้ไอและหวัดได้อีกด้วยนะครับนอกจากนั้นยังต้านการเป็นเป็นผลไม้ที่ต้านการอักเสบที่ยอดเยี่ยมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี ซึ่งละมุดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ครูตุ่นเห็นตอนที่ออกพื้นที่เนาะอาจจะไม่ได้ไปเจอนักเรียนทุกคนครับแต่ว่าในส่วนที่คุณครูตุ่นได้ออกพื้นที่ก็จะเห็น
เป็นเขาปลูกแม่พาไปเมืองเพชร พาไปหาคุณครูไปไหม
ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเรามีสวนละมุดกันไม่จำเป็นต้องครูตุ่นไม่เคยไม่ไม่ไม่รู้จักต้นละมุดมาก่อนนะแต่ว่าแค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วครับว่านี่คือละมุดเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานเนาะแล้วก็อร่อยมากเลยเดี๋ยวเราไปดูรูปภาพต่อไป
ไป ไปมอเตอร์ไซค์ ลูกมาแล้วลูกมาแล้วลูกมาแล้วที่ลูกอะไรที่ลูกชอบกินอ่ะ
เขียวอย่างนี้อะไรแอปเปิ้ลหรือเปล่ามะละกอหรือเปล่าหรือฝรั่ง
เพราะอะไร เพราะมัง
เด็กๆลองเดากัน
ต่อดังๆต่อฝรั่ง
เออ มาเรา
ดูภาพนี้ เฮ้ยเฮ้ยครูตุลได้ยินเสียงฝรั่งมาแล้ว
เวลาตั้งแต่
เฮ้ยมีใครตอบแอปเปิลไหมลูกมีใครตอบแอปเปิลไหมลูก
ก็
อือ น่ารัก ผลไม้นี้ทุกคนอาจจะเคยได้กินกันนะครับ ผลไม้นี้ติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าตอบกันแล้วเราไปดูเฉลยกัน
เร็วใช่ฝรั่งไหม
ผลไม้อันนี้นี้ก็คือฝรั่งนั่นเองซึ่งฝรั่งเนี่ยครับมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน บี นะครับค่อนข้างเยอะเนอะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเป็นผลไม้ที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการลดความอ้วนลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ซึ่งช่วยในการชะลอวัยและริ้วรอยต่างๆได้ดีแต่ สำหรับฝรั่งเนี่ยครับครูตุ่นอยากจะฝากผู้ปกครองนิดนึงเนาะในส่วนที่เป็นเม็ดนะครับอยากจะให้ ถ้าถ้าเราสามารถคว้านเอาตรงเนื้อสีขาวออกมาได้ก็จะมีประโยชน์มากแต่ถ้าเรื่องเม็ดเนี่ยครับอาจจะให้ไม่ไม่อยากให้น้องๆได้รับประทานเข้าไปกันเนอะเนื่องจากบางทีเม็ดเนี่ยน้องเขาอาจจะเคี้ยวไม่ละเอียดหรือว่ากลืนลงไปแล้วมันไม่ลงอย่างเงี้ยครับอาจจะขอเป็นเนื้ออย่างเดียวก่อนเนอะสำหรับน้องๆที่กำลังหัดเคี้ยวหัดกลืนนะครับแล้วก็ฝรั่งเนี่ยเป็นผลไม้ที่สามารถหาได้ง่ายและมีประโยชน์มาก ฝรั่งเนี่ยครับมีวิตามินซีมากกว่ามะนาวอีกนะครับเด็กๆฉะนั้นถ้าทานให้เป็นประจำได้ครูตุ่นก็อยากจะแนะนำฝรั่งเนาะแล้วก็ถ้าเด็กคนไหนที่ยังเคี้ยวไม่คล่องยังเคี้ยวไม่เก่งหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับฟันเนี่ยครับลองดูฝรั่งที่สุกหน่อยลูกก็จะนิ่มๆหน่อย ซึ่งไอ้ลูกนิ่มๆก็จะค่อนข้างหวานเนาะแล้วก็เคี้ยวง่ายนะครับอาจจะหาผลไม้เสริมแทนแทนขนมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกัน
คุณตูนลูกศิษย์กินแปลงแล้วอะ
อะไรนะครับ
ลูกศิษย์คุณตูนหิวกัดแปลงแล้วอะ
โอ้ผลไม้มันน่าทานใช่ไหมล่ะโอ้อดทนนิดนึงนะลูกอดทนนิดนึงนะครับ
ตุนหิวมานานแล้ว หิวตั้งแต่มา
อ่าเรามาดูกันต่อไปรูปนี้ผลไม้อะไรกันนะ
แหละ ทุเรียนไหนพูดสิ ทุเรียน ทุเรียน
เฮ้ยมีเสียงขนุนมาแว่วๆ
อะไรเนี่ยรูปอะไรทูอะไร
อะไร
ทูอะไรเนี่ยบอกครูตุ่นสิ
อะไรอะไร บอกครูตูนหน่อยเร็ว
ทุเรียน
ทุเรียน เหมือนนั่น
อื มโอ้ได้ยินเสียงทุเรียนมาแล้วโอ้มะม่วงไม่มีใครเลือกมะม่วงเลย
อ๋อ
<laughs>
เอ
เอ้าเรามาดูเฉลยกันดีกว่าครับข้อนี้ ข้อนี้เฉลยก็คือทุเรียนนั่นเองซึ่งทุเรียนเนี่ยครับเป็นวิตามิน A มีมีส่วนประกอบของวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C แคลเซียมธาตุเหล็กแมงกานีส เอ่อแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมโซเดียมสังกะสี แล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นฤดูหน้าทุเรียนเนาะเด็กๆคนไหนแต่ว่าทุเรียนเนี่ยเขาจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือกลิ่นของเขาค่อนข้างจะแรงเด็กคนไหน รับประทานได้ก็ดีเด็กคนไหนรับประทานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าด้วยลักษณะเฉพาะตัวของเขาเนี่ยทำให้เขามีกลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจนเนาะแล้วก็อันนี้ฝากถึงคุณผู้ปกครองนะครับช่วงหน้าทุเรียนที่ผ่านมา ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานค่อนข้างสูงมีรสหวานสำหรับผู้ปกครองที่เป็นเบาหวาน หรือว่ากำลังคุมน้ำหนักอยู่เนี่ยการทานทุเรียน ไม่ได้ทำให้ท่านอ้วนขึ้นแต่อย่างใดไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าถ้าท่านทานทุเรียนวันหนึ่งเจ็ดแปดลูกเนี่ยครับมันก็จะเสี่ยงเนาะ ก็ทานแต่พอดีออกกำลังกายแต่พอเหมาะนะครับซึ่งครูตุ่นก็ชอบกินเหมือนกันเจ้าผลไม้ชนิดนี้ทุเรียนแต่ว่าด้วยความที่หนามเขาเยอะ
แบบ
อาจจะต้องถ้าซื้อซื้อไปที่บ้านนะไปปอกเองเนี่ยผู้ปกครองอาจจะต้องระวังลูกหลานนิดนึงสำหรับเด็กๆเราที่อยู่ในช่วงวัยกำลังซนวัยกำลังเดินอาจจะ ไปสะดุดวิ่งไปเตะเจ็บนะครับ มีหนามเต็มเลยอ่ะสำหรับทุเรียนข้อนี้มีใครตอบถูกบ้างยกมือให้ครูตุ่นดูหน่อยครับ
ค่ะ ไว้ยกมือขึ้นมือขึ้นเนี่ย ก็
เก่งมากลูกเก่งมาก
ค่ะ
ทางบ้านก็ร่วมสนุกกันไปได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่า นี่
อะไรสับ
ผลไม้อะไรไม่รู้มีสีเขียวๆข้างบนด้วย
รถ ลูก้า
อะไรเนี่ย สับอะไร
สับ
จะดู
รถ
พูดดังๆสิ
จะดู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 
สับรถ
โอ้
อะไรนะ
มีเสียงสับปะ
สับอะไรนะ
รด
เนี่ยรูปอะไรคะ
จะดูดู
สับรถ
เออรูปอะไรเนี่ยเขาถามเนี่ยสกาย สับอะไรบอกครูตุลสิ
จะดูดู
ฮะ พูดดังๆสิ
มากเลยลูกเอ้ย
สับอะไร
จะดูดู
ฮะ อ่านปากเอานะคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้ครูตุ่นได้ยินชัดเจนเลย
สับอะไร สับอะไรเนี่ย
เว
อืมสับปะรดชัดเจนมากลูกชัดเจนมาก
ได้ เพื่อนตอบได้
สับปะรดโอ้โหมีหนึ่งสับปะรดมาแล้วมีใครคิดว่าเป็นส้มไหมครับหรือว่ามีใครคิดว่าเป็นส้มโอหรือเปล่า ผลไม้เป็นลูกๆดูเหมือนจะมีหนามแล้วก็มีเขียวๆข้างบนด้วยเนี่ยมันทานได้จริงหรือเปล่านะ เอ๊ะเราไม่เคยกินลูกแบบนี้เลย มันคืออะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยครับ ผลไม้ชนิดนี้ก็คือสับปะรดนั่นเอง เมื่อกี้มีเสียงสับปะรดมาเก่งมาก
อ่ะ
สับปะรดนะครับเป็นผลไม้ที่มากไปด้วยวิตามิน บี วิตามินซีธาตุเหล็ก กรดโฟลิก โบรมีเลน มีส่วนช่วยในระบบย่อยอาหาร สร้างภูมิคุ้มกันลดระดับน้ำตาลในเลือด อีกด้วย ซึ่งสับปะรดเนี่ยครับเป็นผลไม้ที่มีกากใยค่อนข้างสูงสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาการขับถ่ายก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเนาะแล้วก็ด้วยความที่สับปะรดเองเนี่ยมีวิตามินค่อนข้างเยอะ ถ้าเราจะเห็นในสไลด์เนี่ยครับเขาจะบอกว่าสร้างภูมิคุ้มกัน คำว่าสร้างภูมิคุ้มกันในที่นี้ครับอาจจะไม่ได้หมายถึงสมมุติว่าเราป่วยอยู่ สมมติอ๋อฉันเป็นหวัดหายใจฟึดฟัดฟึดฟัดน่ะ
หนูนั่งนิ่งๆ
อย่างเงี้ยการกินสับปะรดเข้าไปหนึ่งชิ้นเนี่ยไม่ได้ทำให้เราหายทันทีนะครับ การกินสับปะรดเข้าไปเนี่ยคือเขาไปช่วยให้อาการเราไม่ได้แย่ลงแล้วก็การที่จะได้วิตามินครบถ้วนเนี่ยเราต้องทานเป็นประจำ นักเรียนคนไหนที่ยังหัดทานอยู่อาจจะเอาส่วนแกนสับปะรดที่แข็งๆเนี่ยออกหน่อยแล้วก็ทานเนื้อที่รสชาติเปรี้ยวอมหวานเนี่ยครับก็จะช่วยให้เจริญอาหารด้วยเนาะ อ่าเราไปดูข้อต่อไปกันเลย นี่ ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรกัน
นี่อะไรคะ
ได้
อะไรเนี่ยบอกครูตูน
อุ้ย ตอบตอบกันหลายคนเลยตอบกันหลายคนเลยดีใจดีใจ
ฮะ รูปอะไรเนี่ยสกาย กล้วย
Why?
เออ
Why?
อืมอุ้ยมีเสียงกล้วยมาแล้วจากน้องสกาย อ้าวมีเสียงอื่นมาอีกไหมเสียงอื่นมาอีกไหม โอ้อันนี้น่าจะเอกฉันท์นะครับเนื่องจากเป็นผลไม้ที่หาค่อนข้างได้ง่ายงั้นเราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าครับ คำตอบก็คือกล้วยเก่งมาก กล้วยนะครับเป็นผลไม้มากคุณค่าเพราะว่าสามารถหารับประทานได้ง่ายและยังมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพโดยใน กล้วยนั้นนะอุดมไปด้วยวิตามิน บี วิตามิน ซี แมงกานีสโพแทสเซียมและเส้นใยอาหาร ประโยชน์ของกล้วยเนี่ยถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางว่าอาจช่วยในการย่อยอาหารและให้พลังงาน ดีต่อลำไส้เพิ่มการเผาผลาญซึ่งกล้วยที่ครูตูนไปตลาดเนี่ยตอนเช้าที่เห็นกันเยอะๆก็จะเป็นกล้วยหอมเนาะ ก็อันเนี้ยมันไม่ใช่เฉพาะกล้วยหอมเนาะอาจจะรวมถึงกล้วยน้ำว้ากล้วยประเภทอื่นๆอีกด้วยก็ ถ้าผู้ปกครองอยู่ใกล้ที่ไหนหรือว่ามีสวนหลังบ้านมีพื้นที่ว่างเนี่ยครับอยากจะให้ปลูกกล้วยไว้ นอกจากผลเขาจะทานได้แล้วเนี่ยตัวดอกเขาหรือว่าปลีกล้วยเนี่ยก็สามารถทานได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งตอนเช้าๆเงี้ยครับกล้วยเนี่ยก็เป็นอาหารที่ทำให้เราอยู่ท้องได้ดีด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับครูตุ่นเองครูตุ่นอาจจะเป็นความเชื่อเนาะครูตุ่นรู้สึกว่าการกินกล้วยเนี่ยทำให้การขับถ่ายในช่วงเช้าเนี่ยดีขึ้นเนาะอ่ะเราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าวันนี้ครูตุ่นเอาผลไม้มาอะไรมาให้ดูกันอีก
สตรอเบอรี่ ดังๆสตรออะไร สตรอเบอรี่
เฮ้ย ข้อนี้เงียบสงสัยจะยาก
พูดชัดๆสตรอเบอรี่
ในนี้รูปอะไร ฮะ
พูดดัง
รูปอะไรนะ
สตรอเบอรี่
สะอะไร
กัด
ตัวที่
สตรอเบอรี่
ดังๆสิพูดดังๆอ่ะพูดใหม่นะรูปอะไรนะ
ตัวที่
สีอะไรนะ
ใจดีหรอ
พูดดังๆครับ
ตัวดี
ฮะ
สตรอเบอรี่ครับ
สะอะไร
สะอะไรลูกสะอะไร
ใจดี
นั่นนาบอกสิ
ค่ะ
ได้ใจ
สตรอเบอร์อะไร
จอ ใจจออี
เวลาให้พูดจะเสียงเบา
อืม
เออพูดถูก
สตรอเบอรี่
มาให้เราเล่นเองเสียงดัง
พูดดังๆสิสตรอเบอรี่
โลก
มีหนึ่งคนแล้วตอบมาข้อขอไข่สตรอเบอรี่
ตอนนั้น
อ้าวมีใครตอบแตงโมไหมเพราะมันสีแดงๆเขียวๆเนี่ยมันจะเป็นแตงโมก็ได้หรือว่าจะเป็นแอปเปิลก็ได้นะแอปเปิลก็แดงเหมือนกันลองสังเกตลองเปรียบเทียบลักษณะภายนอกดูนะครับว่าผลไม้ชนิดนี้ที่เราเห็นเนี่ยคืออะไรกันแน่ ติ๊กตอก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 โอ้โหข้อนี้ยัง เสียงยังเบาอยู่นะอาจจะยากไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นผลไม้ที่
ตาย คุณครูยังสอนไม่เสร็จเลยคุณบ๊ายบายแล้ว
คุณตุ่นเพิ่งทราบมาเหมือนกันว่า
ยัง ยังไม่บ๊ายบาย
ว่า
ยังไม่บ๊ายบายลูก
ว่าเอ่อสตรอเบอรี่เนี่ยเขาเริ่มปลูกกันแล้วนะครับในเพชรบุรีอันนี้ซึ่งซึ่งตัวผมเองก็เพิ่งทราบมาเหมือนกันเนาะ อ่ะเราไปดูเฉลยกันดีกว่าเมื่อกี้คุณตุ่นก็แอบเฉลยไปแล้ว ไม่รู้นักเรียนจะตอบกันถูกไหม
มันลง อ่ะครับ
เฉลยก็คือสตรอเบอรี่นั่นเอง ซึ่งสตรอเบอรี่เนี่ยครับมีวิตามิน
อ่ะ
A วิตามิน B วิตามิน C ที่สูงมีเส้นใยอาหารและยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
นอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วสตรอเบอรี่ยังช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินต้นเหตุของผิวหมองคล้ำ
นิ่งๆนั่งนิ่ง
และเหมาะสำหรับผู้ที่
ๆ
น้ำหนัก เอ่อสตรอเบอรี่เนี่ยครับเป็น
บ๊ายบาย
ต้องการ อากาศที่เย็นนิดนึงเนาะ
ยัง ยังไม่เลิกคุณครูสอนคุณครูบ๊ายบายใหญ่เลยเฟิร์ส
ก็อาจจะปลูกแถวแถว แถวแถวแก่งไหมที่สูงสูงในเพชรบุรี อ่าหนองยะป้องแกงโอ้แล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยครับสตรอเบอรี่เนี่ยเขาจะมีวิตามินซีที่สูงซึ่งวิตามินซีเนี่ยครับจะ ค่อนข้างช่วยเราได้ในเรื่องภูมิคุ้มกันในเรื่องการไม่เป็นหวัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่คุณประโยชน์ของวิตามินซีจริงๆก็คือการ
เฟิร์สตั้งใจเรียน
ลด ลดการเลือดออกตามไรฟันเนาะอย่างเด็กๆอย่างเงี้ยครับแปรงฟันด้วยตัวเองแล้วเนี่ยถ้ามีเลือดออกตามไรฟันเนี่ยอาจจะ ต้องการวิตามินซีเพิ่มขึ้นมานิดนึงเนาะ แล้วก็ วิตามินเนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องซื้อวิตามินที่เป็นแคปซูลเราสามารถหาได้จากผลไม้ วิตามินซีที่เป็นแคปซูลเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าการที่เราทานผลไม้เข้าไปเนี่ยนอกจากเราจะได้เรื่องวิตามินแล้วเนี่ยเรายังได้ประโยชน์จากแร่ธาตุประเภทอื่นๆอีกเรายังได้กากใยเนาะรสชาติน้ำจากผลไม้ มีน้ำหวานจากผลไม้เองเนี่ยซึ่งเป็นน้ำตาลที่เป็นคุณภาพดีเนาะการที่เราบริโภคอาหารที่
ค่ะ
ดีเข้าไปเนี่ยจะทำให้น้องๆของเราลูกๆของเรามี แรง โอเค อ่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลย
ต่อไปเร็วต่อไปมาแล้ว
นี่
เอ๊เห็นป่ะ
เอ้ย
ปลาไหน
ผลไม้อะไร ขอไก่ ลูกชิ้น
ปลา
ขอไข่ ลูกเจี๊ยบ ขอควาย ลูกตาล เอ้าผลไม้ชนิด
ลูกตาลบอกสิ
ดา
เออลูกตาล พูดดังๆสิ
เล่นอยู่ได้เอง
ลูกอะไร
นี่เอง
ผลไม้
ลูกตาล
ลูกอะไร
จา
เออ
แล้วก็สบาย
โอ้ยครูตุ่นชอบทานมากเลยนะครับ ผลไม้อันเนี้ยแต่ว่าครูตุ่นไม่ชอบปอก <laughs> เพราะครูตุ่นรู้สึกว่ามันปอกยาก เอ้า ต้องปอกก่อนด้วยนี่มีคำใบ้ด้วยนะ ลูกชิ้นเราต้องปอกหรือเปล่านะ ลูกเจี๊ยบเราต้องปอกก่อนหรือเปล่านะ อ่ะเรามาดูเฉลยกันดีกว่าครับ ผลไม้ชนิดนี้
ดูเพื่อน
ผลไม้ชนิดนี้นะครับ คือลูกตาลมีไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะทำให้อิ่มนานช่วยขับถ่ายได้ดีนะครับแก้
ลูกอะไร จืดจืดลูกตาล
ร้อนในช่วยเจริญอาหารมีวิตามิน บี วิตามิน ซี ถ้าสังเกตนะครับ ผลไม้ที่ครูตุ่นเอามาในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยวิตามินซีเป็นหลัก ซึ่งวิตามินซีเนี่ยมีส่วนสำคัญในการ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดความรุนแรงของการเป็นหวัด แล้วก็วันนี้เด็กๆทุกคนสำหรับใครที่ตอบผิดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เด็กๆคนไหนที่ตอบถูกไม่ว่าจะหนึ่งข้อสองข้อหรือตอบถูกทุกข้อเนี่ยก็เก่งกันมากๆเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครองครับ การทานผลไม้เนี่ย อาจจะไม่ต้องทุกวันก็ได้เนอะแต่อยากให้ภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอยากให้มีผลไม้ทานกันบ้าง แล้วก็สำหรับคุณครูนะครับ ที่ อยากจะดูแลรักษาสุขภาพ อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะคุมน้ำหนัก ผลไม้ก็เป็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ที่สามารถช่วยให้เราสามารถเนี่ย ดูแล รูปร่างดูแลสุขภาพของตัวเองได้ ไม่เพียงแต่วิตามินที่เราได้จากผลไม้นะครับ ยังรวมถึง สารอาหารประเภทอื่นๆด้วย รวมถึงกากใย แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ การทานผลไม้เนี่ยไม่ได้จะมีแต่ข้อดีเท่านั้น การทานผลไม้ให้เหมาะสมเนี่ยครับเราต้องดูปริมาณน้ำตาลในผลไม้ด้วยสำหรับผู้ปกครองท่านใดเนี่ยที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับน้ำตาลเนี่ยอาจจะหลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีรสชาติหวาน ลองทานผลไม้ที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว หรือว่าอาจจะเป็น จืดๆมันๆอย่างเงี้ยครับหรือว่าหวานน้อยๆอย่างเงี้ยก็จะช่วยดูแลสุขภาพได้ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครูตุ่นก็ยังฝากเหมือนเดิมเนาะการออกไปเล่นกลางสายฝน การออกไปเล่นน้ำฝนเนี่ย เขาก็จะพาเชื้อโรคพาความไม่สบายมาให้ตัวเราด้วย ฉะนั้นการตากแดดตากฝนทุกวันเนี่ยครับอยากจะให้ดูแลกางร่ม ใส่เสื้อกันฝนใส่รองเท้าเวลาเดินออกนอกบ้าน นะครับแล้วก็สำหรับผู้ปกครองท่านใดที่มีคำถามสามารถทิ้งทิ้งได้ไว้ในไลน์เลยนะครับ แล้วก็ วันนี้คุณครูตุ่นสอน น่าจะเสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ นักเรียนทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นดูสดนะตอนนี้หรือว่าดูย้อนหลังนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกับครูตุ่นในคราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยเขาสวัสดีครับนะอ่ะสวัสดีครับก่อน
สกายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออเก่งมากลูก